Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากวันนี้ Ethereum ก็สลับขั้วหลอกอีกแล้วนะครับ ตอนแรกแบบตอนเช้านี้ทำใจหายเลยราคาร่วงลงกว่า สามพัน ดอลลาร์ แต่วันนี้นะครับก็ ในตัวข่าวนะครับเขาก็รายงานถึงตัวพวกโปรเจกต์ Altcoin หลักอย่าง Ethereum นะครับ แล้วก็โปรเจกต์ย่อย Altcoin รองนะครับ อย่างตัวอื่นๆด้วยนะครับในเครือข่ายของ Ethereum ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกันนะครับ อย่าง Ethereum เราก็รู้อยู่แล้วนะ เป็นเงินสกุลดิจิตอลอันดับสอง เป็นหนึ่งในสกุลที่ขาดทุนรายวันมากที่สุดนะครับ ตามหลักสินทรัพย์อื่นๆ อย่าง Dogecoin และ Uniswap นะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มูลค่าการซื้อขายของ Ethereum ลดลงกว่า เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่าระดับ สามพัน ดอลลาร์ และขณะที่เขียนข่าวอยู่นี้นะครับ การดีดตัวกลับมามีการซื้อขายกันอยู่ที่ สามพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามในรายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาของ Ethereum ก็ยังได้เพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุที่ทำให้ Ethereum พุ่งสูงมีอยู่ สอง ปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกคือความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin และ Ethereum โดยสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคา Bitcoin พุ่งถึง น่าจะประมาณวันอาทิตย์นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ส่งผลให้สกุลเงินดิจิตัลมีราคาพุ่งตามนะครับ ปัจจัยที่สองคือ Hard Fork London ในวันที่ ห้า สิงหาคม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ใหญ่ที่สุดของเครือข่าย Ethereum รวมถึงการอัปเกรด Ethereum Improvement Proposal นะครับ หรือ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า ที่เกี่ยวกับการเบอร์เหรียญครั้งใหญ่ในตลาดหรือในระบบนิเวศของ Ethereum ซึ่งการอัปเกรดดังกล่าวนะครับ มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางว่านี่จะก่อให้เกิดผลกระทบที่เลวร้ายของ Ethereum ขึ้น เนื่องจากว่าความต้องการสินทรัพย์จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ Ethereum ถูกเผามากขึ้นเรื่อยๆ มันจนกลายเป็นสภาวะเงินฝืด โดยวันนี้นะครับ การถือครอง Ethereum ได้เผาไปแล้วนะครับ สิบแปดจุดสี่ อี ที เอช ต่อนาที หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถือว่าอุปทาน Ethereum ได้ลดลงอย่างมากนับตั้งแต่การอัปเกรดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไร Ethereum ไม่ได้เป็นคริปโตเคอเรนซีเพียงสกุลเดียวที่มีมูลค่าลดลงนะครับ จากคริปโตเคอเรนซีนะครับ สิบ อันดับแรกตามมูลค่าของตลาดอย่าง Dogecoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มี ราคาที่ลดลงมากที่สุดนะครับ ซึ่ง Doge มีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ ลดลงประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ขณะที่โทเค็นแบบกระจายอำนาจแบบ DeFi อย่าง Uniswap Chainlink ก็ลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเช่นกัน สิ่งนี้นะครับกำลังบอกถึงว่า Ethereum นะครับก็ยังเป็นความต้องการที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าคนก็ต้องการเยอะขึ้น การเผาที่มันมีแนวโน้มมากขึ้น Ethereum ถ้าสรุปให้ดีนะครับ เรื่องของผลเสียของมัน จริงๆก็มีปัญหาเรื่องนักขุดนั่นแหละนะครับงั้น ต่อไปนี้ก็อาจจะไม่มีคนที่เข้ามาขุดใน Ethereum หรือน้อยลงก็เป็นไปได้นะครับ นั้นวันนี้เรามารายงานผลว่า Ethereum ก็สามารถไปต่อได้นะครับ แล้วความต้องการทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ทำให้ราคาของ Ethereum ราคาอัพไปถึงกว่า สามพัน ดอลลาร์ เนื่องจากว่า Bitcoin นะครับ มีอัตราการพุ่งรุนแรงนะครับ แล้วก็ Ethereum ก็เกิด Hard Fork London เกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นในวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมทุกคนที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ ก็ เรามาเดากันดีกว่านะครับว่าในรอบนี้ ในเดือนนี้ราคา Ethereum จะพุ่งสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ผมขอตั้งโจทย์เอาไว้นะครับที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ กดหนึ่งนะครับ ไปไม่ได้นะครับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ กดสองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมแสดงความเห็นด้วยกัน ก็สามารถแสดงความเห็นด้วยกัน ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพราะว่าความเห็นที่แตกต่างบางทีไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ แต่ความเห็นที่แตกต่างทำให้เรารอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะติดตามไปด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเราจะพยายามที่จะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนะครับ เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถเข้าไปหาเพื่อน หาที่ปรึกษาหาอาจารย์ด้วยกันได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้ทักเข้ามาที่เดียวนะครับ คือเพจนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่แล้วแหละตรง Facebook นั่นแหละครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย แล้วก็ ยื่นคำขอมาละกันครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ สอง สปอนเซอร์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ออซอน นะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์ม เอ ไอ หรือ robot นะครับ ที่เมื่อท่านเข้าไปซื้อ robot มันก็จะมีเงินปันผลให้กับท่านนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือ Copycat นะครับ จะช่วยท่านสำหรับการซื้อขายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงการลงทุนได้อีกการลงทุนหนึ่งนะครับ ก็อย่างเช่น Copy Trade นะครับ ก็สามารถเลือก Master Trade ที่ มีระดับเซียนระดับเก่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Copycat.